สวัสดี ผมชื่อน็อต ผมเป็นเด็กต่างจังหวัดที่เข้ามาเรียนต่อมหาวิทยาลัยในกรุงเทพ ตอนแรกแม่ไม่ค่อยเห็นด้วยนักที่ผมจะมาเรียนไกลบ้าน แต่ด้วยความที่ผมอยากรู้อยากลอง เลยอ้อนแม่มาจนได้ และก็ได้สัญญากับแม่ว่าจะกลับบ้านทุกๆปิดเทอม แล้วก็เช่นเดียวกันกับปิดเทอมนี้ ผมก็ต้องกลับบ้านเหมือนเคย ว่าแล้วผมก็เริ่มเปิดจอคอมพิวเตอร์เพื่อจองตั๋วรถไฟ แต่สายตากลับเหลือบไปเห็นรอบรถไฟขบวน 308 ซึ่งมันมีราคาถูกกว่าขบวนอื่นมากๆ ด้วยความที่ผมอยากจะเซฟเงินในกระเป๋าอยู่แล้ว จึงกดจองแบบไม่ได้คิดอะไรมาก ถึงแม้ว่าเวลาเดินทางจะดึกไปหน่อยก็ตาม เอาวะ ดึกไปหน่อย แต่เซฟเงินในกระเป๋าได้เยอะเลย มีเสียงอีเมลฉบับหนึ่งเด้งเข้ามาหลังจากกดจองตั๋วรถไฟสาย 308 เสร็จเรียบร้อย แต่ผมกลับไม่ได้แปลกใจนัก และคิดว่าคงจะเป็นอีเมลยืนยันการจองของทางรถไฟเป็นแน่ แต่เมื่อผมกำลังจะกดเข้าไปอ่าน กลับมีเสียงสายโทรศัพท์ดังขึ้นมาแทรกพอดี ผมจึงรีบเดินไปที่เตียงเพื่อรับสายโทรศัพท์นั้น ว่าไงมึง โทรมาดึกเชียวนะ เออ มึงว่างเปล่า กูว่าพรุ่งนี้จะชวนไปแดกชาบูอะ มึงนี่ โทรมาทีไรชวนกูเสียตังค์ตลอดเลย พรุ่งนี้กูจะกลับบ้านแล้วด้วย มึงแน่ใจนะว่าจะไม่ไป อะไรวะ กูชวนน้องนุชที่มึงแอบชอบมาด้วยนะเว้ย พอดีน้องเขาเป็นเพื่อนกับน้องสาวกู มึงสนเปล่า เมื่อได้ยินเสียงล่อใจเป็นสาวที่ผมแอบชอบมานาน จึงตอบตกลงไปทั้งอย่างนั้น เออ ไปก็ได้ แต่กินเสร็จแล้วกูคงไม่ได้ไปต่อนะเว้ย กูจองตั๋วกลับบ้านแล้ว ตอนเที่ยงคืนน่ะ เออ เอานะเพื่อน คราวนี้กูรับรองว่าไม่ไปต่อที่ไหนแน่ ชัวร์ เช้าวันต่อมาผมรีบเก็บของและเคลียร์ห้องให้เรียบร้อย พร้อมกับจัดกระเป๋าเดินทาง พอหลังกินเสร็จ ผมจะได้ถือกระเป๋าเพื่อกลับบ้านในทันที แต่ในใจก็พลันเต้นแรงเมื่อนึกถึงหน้าน้องนุชสาวที่ผมแอบชอบมานาน และคิดว่าวันนี้ผมจะแต่งตัวให้หล่อที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อหวังว่าให้น้องนุชเกิดความประทับใจในตัวผม และยอมเป็นแฟนกับผมสักที ร้าน NPK เป็นร้านหมูกระทะที่มีชื่อเสียงในแถบมหาวิทยาลัยของผม ไม่แปลกใจเลย หากคิวมันจะยาวเป็นหางว่าวแบบนี้ เฮ้ย ไอ้นนท์ กูบอกให้มึงโทรจองไว้ไม่ใช่หรอวะ <laughs> โทษทีว่ะเพื่อน กูลืมไปเลย เอานะมึง รอแป๊บเดียวเอง มึงจะรีบไปไหนวะ ผมหมดคำที่จะพูดกับไอ้นนท์ จึงหยิบมือถือขึ้นมาดูเวลา ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มตรง คงทันอยู่แหละ และแล้วผมกับไอ้นนท์ที่นั่งรอนอกร้านจนรากงอก ก็ได้เข้าไปนั่งในร้านตอน 3 ทุ่ม 40 พอดี แต่ก็ไม่เห็นวี่แววของสาวในดวงใจของผมอย่างน้องนุชเลย ไอ้นนท์ มึงไม่ได้หลอกกูใช่ไหมวะ ทำไมน้องนุชเขาไม่มาสักที เออ มึงนี่ ใจเย็นๆสิวะ เอ้ย เอานั่นไง เขามาแล้ว ผมเห็นเงาที่คุ้นเคยกำลังเดินมากับนีน้องสาวของไอ้นนท์แต่เหมือนกับว่าจะไม่ได้มาแค่สองคน มีผู้ชายรูปร่างหน้าตาดีคนหนึ่งเดินมากับน้องนุชด้วย มากันสักที พี่รอตั้งนาน โทษทีพี่นนท์ นีกับนุชเพิ่งทำงานกลุ่มเสร็จอะ แล้วนี่ ผู้ชายคนนั้นเป็นใครอะ เพื่อนในกลุ่มเหรอ ไอ้นนท์มันห่วงน้องสาวมาก จึงถามไปตรงๆ คงเพราะกลัวจะเป็นแฟนน้องสาวมัน นี่พี่คิม แพทย์ปี 5เป็นแฟนของนุช ผมหันไปมองหน้ากับไอ้นนท์ทันที เพื่อคาดโทษ แต่ดูเหมือนไอ้นนท์ก็ทำหน้าเวอร์ๆไม่ต่างกัน ผมคิดว่ามันก็คงไม่รู้เช่นกัน พวกเรานั่งกินไปจนถึง 5 ทุ่ม ก่อนที่นุชและแฟนหนุ่มจะขอตัวกลับก่อน โดยมีนีที่ขอตามกลับไปด้วย เพราะไม่อยากซ้อนมอไซค์พี่ชายกลับบ้าน จึงเหลือแค่ผมกับไอ้นนท์สองคน ไอ้นนท์มันขอโทษผมเรื่องน้องนุชไม่หยุด และผมก็ไม่ได้โกรธอะไรมัน เพราะมันเองก็คงไม่รู้ว่าน้องนุชมีแฟนแล้ว และถ้าจะถามว่าผมเจ็บไหม ก็คงตอบได้ว่า เจ็บไม่ใช่น้อยเลยล่ะ ไอ้นนท์มันอาสาพาผมไปส่งที่สถานีรถไฟ ผมมาถึงสถานีรถไฟตอน 5 ทุ่มครึ่งพอดี เนื่องจากผมต้องกลับหอไปเอากระเป๋าและสัมภาระต่างๆก่อน เฮ้ย น็อต มึงให้กูนั่งรอเป็นเพื่อนดีไหมวะ ไอ้นนท์ดูเป็นห่วง เนื่องจากผมเพิ่งอกหักจากน้องนุชมา ไม่เป็นไรเลยเพื่อน มึงรีบกลับเถอะ ทางกลับบ้านมึงยิ่งไกลๆอยู่ กูอยู่ได้ ว่าแล้วผมก็เดินไปนั่งที่ม้านั่ง ใจเริ่มรู้สึกเศร้าๆเหงาๆ บวกกับบรรยากาศตอนกลางคืนแบบนี้ ผมที่กำลังอกหักกลับเศร้ายิ่งกว่าเดิม แต่ผมกลับรู้สึกเหมือนลืมอะไรบางอย่าง ใช่ เหมือนว่าผมจะลืมอ่านอีเมลที่ทางการรถไฟส่งมาให้ ว่าแล้วผมก็รีบเปิดอ่านมันทันที สวัสดีท่านผู้โดยสาร ทางเราขอขอบคุณที่คุณได้จองตั๋วรถไฟของเรา อย่างที่คุณได้ทราบว่าตั๋วรถไฟขบวน 308 มีราคาถูกกว่าขบวนอื่นกว่าครึ่ง เพราะตั๋วรถไฟนี้มีไว้สำหรับรับส่งวิญญาณ เมื่อผมได้อ่านถึงตรงนี้กลับรู้สึกสับสนและเริ่มคิดว่านี่เป็นอีเมลที่ใครส่งมาแกล้งผมหรือเปล่า แต่ผมกลับเลือกที่จะอ่านมันต่อ เพราะอย่างน้อยก็มีอะไรให้ทำฆ่าเวลา ทางการรถไฟของเราพยายามจะนำรอบรถไฟนี้ออกไปจากระบบ แต่ไม่ว่าจะพยายามสักเท่าไร ผู้โดยสารบางคนกลับยังเห็นรอบรถไฟขบวนนี้ในเว็บไซต์ออนไลน์ของเราอยู่ดี เราจึงได้ออกกฎเพื่อปกป้องผู้โดยสารของเราให้รอดจากรถไฟขบวนนี้ เราจึงขอให้คุณปฏิบัติตามกฎต่อไปนี้อย่างเคร่งครัดเพื่อตัวคุณเอง ผมรู้สึกสนุกเหมือนกับได้อ่านนิยายเรื่องหนึ่ง และเริ่มสงสัยว่าคนที่ส่งอีเมลฉบับนี้มาแกล้งผม เขาได้อะไรเป็นการตอบแทน ก่อนจะเริ่มอ่านหน้าถัดไป กฎในการนั่งรถไฟสาย 308 กฎข้อที่ 1 รถไฟจะมาถึงในเวลาเที่ยงคืนตรง จะมีเพียงตู้ที่ 3 เท่านั้นที่เปิดไฟอยู่ และขอให้คุณเดินไปขึ้นรถไฟตู้ที่ 3 เราขอย้ำว่าต้องเป็นรถไฟตู้ที่ 3 เท่านั้น กฎข้อที่ 2 เมื่อคุณก้าวขึ้นไปแล้ว คุณอาจได้ยินเสียงเรียกบางอย่างจากข้างหลัง ทางเราขอเตือนว่าอย่าหันกลับไปมองเป็นอันขาด ถ้าคุณยังอยากจะนอนหลับฝันดี ผู้โดยสารคนที่แล้วฝ่าฝืนกฎข้อนี้ เราคิดว่าคุณคงไม่อยากจะรู้สภาพตอนนี้ของเขา กฎข้อที่ 3 ขอให้คุณเลือกที่นั่งได้ตามสบาย หรือหากกรณีที่คุณจองตู้ที่ 3 พอดี คุณต้องนั่งตามที่นั่งที่คุณได้จองเอาไว้ ถึงแม้ว่าทั้งคันจะมีเพียงคุณคนเดียวก็ตาม กฎข้อที่ 4 เมื่อถึงเวลาตี 1ตรง เราขอเตือนให้คุณถนอมแบตโทรศัพท์มือถือของคุณเอาไว้ เพราะคุณต้องใช้มันเพื่อเป็นแสงสว่างหนึ่งเดียว เนื่องจากขบวนรถไฟสาย 308 จะเจอเข้ากับอุโมงค์พอดี เราขอให้คุณใช้ไฟจากโทรศัพท์มือถือ เพื่อเดินไปปิดหน้าต่างรถไฟทั้งตู้โดยสารของคุณ หากคุณโชคดี หน้าต่างจะถูกเปิดไว้เพียง 3 บาน เรามั่นใจว่าคุณคงจะปิดมันทัน แต่หากว่าคุณโชคร้าย หน้าต่างถูกเปิดไว้ทั้งหมด ทางเราคงต้องขอแสดงความเสียใจ เพราะคุณคงจะได้กลายเป็นเพื่อนกับสิ่งที่จะเข้ามาทางหน้าต่างนั้นแน่นอน กฎข้อที่ 5 หากคุณยังโชคดีรอดพ้นจากมันมาได้ เราขอแสดงความยินดีด้วย และขอให้คุณนอนพักเอาแรง แต่อย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกของคุณเอาไว้ จำไว้ว่าคุณต้องตื่นก่อนเวลาตี 2หากคุณไม่ตื่นหรือลืมตั้งนาฬิกาปลุกไว้ คุณอาจจะไม่ตื่นมาอีกเลย กฎข้อที่ 6 เมื่อถึงเวลาตี 2รถไฟจะจอดที่สถานีเพื่อรับผู้โดยสารเพิ่มเติม เราขอให้คุณหลับตาลง แต่อย่าหลับจริงเป็นอันขาด หากคุณโชคดี จะไม่มีผู้โดยสารคนไหนนั่งข้างคุณ และขอให้คุณลืมตาได้เมื่อขบวนรถไฟเคลื่อนที่ แต่หากคุณรู้สึกว่ามีคนนั่งข้างคุณ เราขอให้คุณลืมตา และให้หันไปมองผู้โดยสารข้างๆของคุณช้าๆ คุณจะเจอเข้ากับยายแก่คนหนึ่ง ลักษณะของเธอจะอืดบวมเหมือนคนเพิ่งจมน้ำตาย เราขอเตือนว่าคุณห้ามทำท่าทางตกใจเป็นอันขาด เพราะหากเสียงของคุณไปรบกวนผู้โดยสารท่านอื่น ทางเราจะไม่ขอรับผิดชอบ หากอวัยวะภายในร่างกายของคุณจะหายไป และหากคุณโชคร้ายขึ้นไปอีก เธอจะถามคุณว่า เห็นดวงตาของเธอไหม และไม่ว่าคุณจะตอบว่าเห็นหรือไม่ก็ตาม เธอจะใช้ปิ่นปักผมของเธอ แทงเข้ากับลูกตาของคุณ ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณผู้โดยสารจะไม่โชคร้ายขนาดนั้น กฎข้อที่ 7 เมื่อถึงเวลาตี 3ตรง เจ้าหน้าที่ของทางการรถไฟจะเข้ามาตรวจตั๋วรถไฟของคุณ หากคุณเจอเข้ากับเจ้าหน้าที่ผู้ชาย ทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดี เพราะคุณจะรอดจากรถไฟสาย 308 นี้ เพราะเจ้าหน้าที่จะพาคุณไปนั่งที่หน้าขบวนด้วยกัน แต่หากคุณเจอเข้ากับเจ้าหน้าที่ผู้หญิง ขอให้คุณนำเลือดไก่ที่เราเตรียมไว้ใต้เบาะนั่งของคุณมาราดตัว จากนั้นยื่นตั๋วรถไฟไปให้กับเธอ พร้อมกับกั้นหายใจ ระวังอย่าให้เธอรู้ว่าคุณยังไม่ตาย เพราะหากเธอรู้ว่าคุณยังไม่ตายแล้วก็ คุณคงอยากจะฆ่าตัวตายมากกว่าให้เธอทำให้กับคุณเป็นแน่ กฎข้อที่ 8 เมื่อถึงเวลาตี 4ตรง นั่นแปลว่าคุณกำลังจะถึงจุดหมายปลายทาง เราขอให้คุณกลั้นหายใจและเดินไปที่หน้าขบวนให้เร็วที่สุด คุณจะเจอกับเจ้าหน้าที่ผู้หญิงคนเดิม ให้คุณบอกกับเธอไปว่า คุณจะเดินไปเข้าห้องน้ำ เธอจะหลีกทางและปล่อยให้คุณเดินไป เมื่อคุณเดินไปถึงหน้าขบวน คุณจะเจอเข้ากับเจ้าหน้าที่ผู้ชาย ให้คุณเปิดอีเมลฉบับนี้ให้กับเจ้าหน้าที่เขาดู เขาจะเข้าใจได้ทันทีว่าคุณหลงมาขึ้นรถไฟมรณะแห่งนี้ และเราขอแสดงความยินดี เพราะคุณจะได้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัย แต่หากคุณเดินมาถึงหน้าขบวนแล้ว ไม่เจอเข้ากับใครเลย เราต้องขอแสดงความเสียใจ ทางเราไม่มีวิธีแก้ใดๆ หากคุณไม่เจอกับเจ้าหน้าที่ และเราขอแนะนำให้คุณกระโดดออกจากรถไฟนั้นทันที เพราะมันคงจะทรมานน้อยกว่า คุณอยู่บนนี้แน่นอน เราขอให้ท่านโชคดี รถไฟขบวน 308 ขอขอบคุณที่ท่านมาใช้บริการ เมื่อผมอ่านจบกลับรู้สึกว่านี่มันบ้าไปแล้ว ก่อนจะรีบปิดอีเมลฉบับนี้ไป เพราะรถไฟขบวนที่ผมจองมาถึงในเวลาเที่ยงคืนตรงพอดี ผมกลับรู้สึกว่ามันเริ่มเหมือนกฎข้อที่ 1ยังไงอย่างนั้น เพราะรถไฟข้างหน้าของผมมีเพียงตู้ที่ 3ที่มันเปิดไฟอยู่ เอาวะ ขึ้นตู้ที่ 3ก็ได้ คงไม่มีอะไรหรอก ผมพูดกับตัวเองก่อนจะเดินขึ้นไป แต่กลับมีบางอย่างที่ทำให้ผมต้องหยุดก้าวเดินทันที เข้าไปด้วยได้ไหม เสียงหลอนๆเย็นๆดังออกมาจากข้างหลังของผม ในหัวมันรันกฎที่เคยอ่านขึ้นมาทันที นี่มันเหมือนกฎข้อที่ 2เลยไม่ใช่หรือวะ